6.4 สภาวะรู้ที่ถูกต้องจะเกิดได้ง่าย ด้วยการเกื้อกูลของสติและสัมมาสมาธิ กล่าวคือ 6.4.1 หากจิตสามารถจดจำสภาวธรรมต่างๆได้แม่นยำ เช่น จำสภาวะของความรัก โลภ โกรธ หลง ปีติ สุข ได้แม่นยำ เมื่อสภาวะเหล่านั้นปรากฏขึ้น ก็จะเกิดสติรู้เท่าทันอย่างรวดเร็ว เพราะเคยรู้เคยประจักษ์ชัดอยู่ก่อนแล้ว ส่วนสภาวะธรรมใดไม่รู้จักคุ้นเคย ก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้ไปช่วงหนึ่งก่อน จนจิตจดจำสภาวะนั้นได้แม่นยำแล้ว จึงเกิดสติรู้ได้ง่าย 6.4.2 หากจิตมีสัมมาสมาธิ จะช่วยให้สภาวะรู้ถูกต้องง่ายขึ้น จิตที่มีสัมมาสมาธิ คือจิตมีลักษณะตั้งมั่น ทรงตัว ไม่หวั่นไหวเลื่อนไหลไปตามอารมณ์ที่ปรากฏทางทวารทั้งหก คือตา หู จมูก ลิ้น กายใจ มีความสงบระงับ คือไม่ฟูหรือแฟบไปตามอารมณ์ มีความเบาสบาย แต่ไม่ใช่เบาหวิวเหมือนจะลอยไปในอากาศ มีความอ่อนโยน นุ่มนวล ไม่แข็งกระด้าง แกร่งเกร็ง มีความพร้อมและความว่องไวที่จะรับรู้อารมณ์ ไม่ถูกกดข่มให้นิ่งเฉย ซึมทื่อ หรือเคลิบเคลิ้มติดสุข เหมือนคนติดยาเสพติด และมีความซื่อตรงต่อหน้าที่การรู้อารมณ์ โดยไม่เข้าไปแทรกแซงอารมณ์ เหมือนผู้พิพากษาที่ทำงานโดยไม่ลำเอียงเข้าข้างโจทก์หรือจำเลย จิตที่มีสัมมาสมาธิ สามารถเกิดขึ้นได้ไม่ยาก หากเข้าใจธรรมชาติที่ว่า จิตปกติธรรมดาที่ไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ หรือในหนึ่ง จิตที่มีศีลนั่นแหละ คือจิตที่มีสัมมาสมาธิอยู่ในตัวเอง อย่างไรก็ตาม หากจิตของผู้ใดยังไม่มีสัมมาสมาธิจริงๆ ก็สามารถฝึกฝนอบรมได้ โดยในเบื้องต้น ให้ตั้งใจรักษาศีลภายนอกเสียก่อน คือรักษาศีลห้าและศีลแปดเป็นต้น จากนั้นจึงฝึกฝนจิตให้มีศีลภายในด้วยการฝึกสมาธิ อันได้แก่การมีสติระลึกรู้อารมณ์อันเดียวโดยต่อเนื่อง อารมณ์นั้นจะเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ยั่วกิเลส เช่น การกำหนดลมหายใจ การกำหนดจังหวะเดินจงกรม การกำหนดจังหวะเคลื่อนไหวมือ การกำหนดความเคลื่อนไหวของท้อง และการกำหนดคำบริกรรม เป็นต้น ให้จงใจกำหนดรู้อารมณ์นั้นอย่างสบายๆ อย่าเคร่งเครียดหรือตั้งใจมากนัก ถึงตรงนี้จิตมีทางแยกที่จะดำเนินไปได้สองทาง คือ 6.4.2.1 หากโมหะหรือโลภะเข้าแทรก จิตจะเกิดความอ่อนแอน้อมเข้าหาความสงบสบาย เกิดความเคลิบเคลิ้มบ้าง เกิดนิมิตต่างๆบ้าง นี้เป็นทางของมิจฉาสมาธิ 6.4.2.2 หากในขณะที่กำหนดรู้อารมณ์อยู่นั้น ผู้ปฏิบัติมีสติตื่นตัวอยู่เสมอๆ ถ้าจิตขาดสติทิ้งอารมณ์กรรมฐาน เผลอไปคิดเรื่องอื่น ก็รู้ทัน หากจิตเกิดการเพ่งอารมณ์ ก็รู้ทัน หากจิตสักว่ารู้อารมณ์ ก็รู้ทัน ทั้งนี้ธรรมชาติจิตของบุคคลทั่วไป มักฟุ้งซ่านหลงไปตามอารมณ์นั้นบ้าง อารมณ์นี้บ้าง โดยไม่รู้เท่าทัน จึงต้องหัดรู้อารมณ์อันเดียวก่อน พอจิตเคลื่อนจากอารมณ์นั้น ก็ให้คอยรู้ทัน ด้วยวิธีนี้เอง ในเวลาไม่นาน ผู้ปฏิบัติก็จะเริ่มรู้ทันจิตใจที่ส่งสายไปตามอารมณ์ต่างๆ พอรู้ทัน จิตก็หยุดการส่งสาย แล้วตั้งมั่นอยู่โดยไม่ได้บังคับ ถัดจากนั้น เมื่อมีอารมณ์ใดปรากฏ จิตก็จะรู้ทันโดยสักว่ารู้ คือไม่เข้าไปแทรกแซง หรือหลงและไหลไปตามอารมณ์นั้น หากจะกล่าวว่า อาการกำหนดรู้ด้วยตัณหาและทิฏฐิ เป็นเครื่องมือของการทำสมถะ ส่วนอาการระลึกรู้หรือรู้ทันอย่างสักว่ารู้ เป็นเครื่องมือของการทำวิปัสสนาก็กล่าวได้ 6.5 หากจะจำแนกสภาวะรู้ออกให้แจ่มชัด ก็สามารถกล่าวได้ว่า รู้คือการเจริญอริยมรรคมีองค์8นั่นเอง กล่าวคือ 6.5.1 จิตรู้เป็นจิตที่ตั้งมั่น เป็นตัวของตัวเอง ไม่ถูกความยินดียินร้ายต่ออารมณ์ใดๆครอบงำ นั่นคือจิตที่มีสัมมาสมาธิ 6.5.2 จิตรู้ เป็นจิตที่ว่องไว ควรแก่การงาน คือเมื่ออารมณ์กระทบทางทวารใด สัมมาสติ จะระลึกรู้สภาวธรรมที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงทันที 6.5.3 จิตที่ตั้งมั่นเป็นสัมมาสมาธิ จะเป็นจิตที่รู้ตัว ซึ่งความรู้ตัวนั้นเป็นตัวสัมมาทิฏฐิหรือสัมปชัญญะ ชนิดที่เรียกว่าอสัมโมหะสัมปชัญญะ แต่ถ้าจิตไม่ตั้งมั่น จิตจะเลื่อนไหลตามอารมณ์ ถูกอารมณ์ครอบงำและไม่รู้ตัว เมื่อไม่รู้ตัว ก็ไม่สามารถรู้สภาวธรรมตามความเป็นจริงได้แจ่มชัด ไม่เห็นความเกิดดับของรูปนาม และไม่เห็นอริยสัจ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่า สัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา 6.5.4 จิตที่มีสติสมาธิปัญญาอบรมอยู่ ย่อมมีความคิดที่ถูกต้องหรือสัมมาสังกัปปะ และส่งผลให้สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ และสัมมาอาชีวะบริบูรณ์ด้วย 6.5.5 การภาคเพียรเจริญสติอยู่นั้น ย่อมเป็นการคุ้มครองอินทรีย์อันเป็นการปิดกั้นบาปอกุศลทั้งปวง และเป็นการทำให้กุศลธรรมทั้งหลายเจริญขึ้น นี้คือสัมมาวายามะ 6.6 ในเมื่อการรู้คือการเจริญอริยมรรค ดังนั้น เราควรทราบว่า กิจต่อการรู้หรือการเจริญอริยมรรค ได้แก่การทำให้เจริญ หรือทำให้เกิดบ่อยๆ คือให้มีสติบ่อยที่สุดแต่ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่า ให้มีสติยาวนานที่สุดเป็นนาทีเป็นชั่วโมงหรือเป็นวัน เพราะสติเองเป็นเจตสิกธรรมที่เกิดดับไปทีละขณะพร้อมกับจิต ดังนั้น เราจะทำสิ่งที่ไม่เที่ยงให้เที่ยงอยู่นานๆไม่ได้ แต่ทำให้เกิดบ่อยๆได้ เหตุใกล้ที่ทำให้สติเกิดบ่อย ก็คือการสามารถจดจำสภาวะของธรรมะต่างๆได้มากและแม่นยำ ต้องจำตัวสภาวะได้ ไม่ใช่จำชื่อและลักษณะตามตำราได้เท่านั้น เมื่อสภาวะธรรมอันใดเกิดขึ้น สติจึงสามารถระลึกรู้เท่าทันได้อย่างรวดเร็ว จนรู้ได้บ่อยแบบถี่ยิบ แล้วอกุศลก็มีโอกาสเกิดน้อยลงตามลำดับ จนหมดโอกาสเกิดในที่สุด 6.7 การฝึกให้จิตรู้จักและจดจำสภาวธรรมได้มากและแม่นยำ สามารถกระทำได้ด้วยการรู้อารมณ์อันใดอันหนึ่ง ที่เกี่ยวเนื่องด้วยกายหรือจิต ซึ่งบรรดากรรมฐานทั้งหลายที่สอนกันอยู่ในยุคนี้ ส่วนมากก็ใช้เป็นเบื้องต้นในการเรียนรู้สภาวธรรมได้ เช่น การรู้ลมหายใจ การรู้ท้องพองยุบ การทำจังหวะในการเดินจงกรม การทำจังหวะในการเคลื่อนไหวมือ การรู้อิริยาบถสี่ การบริกรรมพุทโธ การรู้เวทนา และการตามรู้จิต เป็นต้น เพียงแต่พวกเราต้องปรับคุณภาพของการรู้อารมณ์กรรมฐานเหล่านี้เล็กน้อย เพราะคุณภาพของการรู้ที่แตกต่างกัน ย่อมให้ผลที่แตกต่างกัน ซึ่งส่วนมากในยุคนี้ เพื่อนนักปฏิบัติมักทำได้เพียงการเพ่งตัวอารมณ์และน้อมจิตไปสู่การทำสมถกรรมฐานโดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างคุณภาพของการรู้อารมณ์กรรมฐานที่มีผลแตกต่างกันก็เช่น 6.7.1 การรู้ลมหายใจ หากรู้ลมหายใจแล้วเกิดเคลิบเคลิ้มขาดสติก็ใช้ไม่ได้ หากเพ่งจนจิตแนบเนียนอยู่กับลมหายใจ ก็เป็นการทำสมถกรรมฐาน หากเห็นกายหายใจอยู่ โดยมีจิตเป็นผู้ดูอยู่ต่างหาก ก็เป็นการเจริญวิปัสสนากรรมฐานด้วยการรู้กาย และหากหายใจแล้วจิตหลงไปคิดก็รู้ หลงไปเพ่งลมหายใจก็รู้ เป็นสุขก็รู้ เป็นทุกข์ก็รู้ เฉยๆก็รู้ เกิดกุศลก็รู้ และเกิดอกุศลก็รู้ เหล่านี้เป็นการหัดรู้สภาวธรรมในฝ่ายนามธรรม อันเป็นต้นทางให้เกิดสติในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานด้วยการดูจิตต่อไป 6.7.2 การรู้ท้องพองยุบ หากรู้ท้องพองยุบแล้ว เกิดเคลิบเคลิ้มขาดสติก็ใช้ไม่ได้ หากเพ่งจนจิตแนบเนียนอยู่กับท้อง ก็เป็นการทำสมถกรรมฐาน หากเห็นกายไหวอยู่ โดยมีจิตเป็นผู้ดูอยู่ต่างหาก ก็เป็นการเจริญวิปัสสนากรรมฐานด้วยการรู้กาย และหากรู้ท้องพองยุบ แล้วจิตหลงไปคิดก็รู้ หลงไปเพ่งท้องก็รู้ เป็นสุขก็รู้ เป็นทุกข์ก็รู้ เฉยๆก็รู้ เกิดกุศลก็รู้ และเกิดอกุศลก็รู้ เหล่านี้เป็นการหัดรู้สภาวธรรมในฝ่ายนามธรรม อันเป็นต้นทางให้เกิดสติในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานด้วยการดูจิตต่อไป 6.7.3 การทำจังหวะในการเดินจงกรม หากเดินจงกรมแล้วเกิดเคลิบเคลิ้มขาดสติ ก็ใช้ไม่ได้ หากเพ่งจนจิตแนบเนียนอยู่กับเท้าหรือร่างกายที่เดินอยู่ ก็เป็นการทำสมถกรรมฐาน หากเห็นกายเดินอยู่ โดยมีจิตเป็นผู้ดูอยู่ต่างหาก ก็เป็นการเจริญวิปัสสนากรรมฐานด้วยการรู้กาย และหากเดินอยู่แล้วจิตหลงไปคิดก็รู้ หลงไปเพ่งก็รู้ เป็นสุขก็รู้ เป็นทุกข์ก็รู้เฉยๆก็รู้ เกิดกุศลก็รู้ และเกิดอกุศลก็รู้ เหล่านี้เป็นการหัดรู้สภาวธรรมในฝ่ายนามธรรม อันเป็นต้นทางให้เกิดสติในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานด้วยการดูจิตต่อไป 6.7.4 การทำจังหวะในการเคลื่อนไหวมือ หากตามรู้มือ แล้วเกิดเคลิบเคลิ้มขาดสติก็ใช้ไม่ได้ หากเพ่งจนจิตแนบเนียนอยู่กับมือก็เป็นการทำสมถกรรมฐาน หากเห็นกายเคลื่อนไหวอยู่โดยมีจิตเป็นผู้ดูอยู่ต่างหาก ก็เป็นการเจริญวิปัสสนากรรมฐานด้วยการรู้กาย และหากเคลื่อนไหวมือ แล้วจิตหลงไปคิดก็รู้ หลงไปเพ่งก็รู้ เป็นสุขก็รู้ เป็นทุกข์ก็รู้ เฉยๆก็รู้ เกิดกุศลก็รู้และเกิดอกุศลก็รู้ เหล่านี้เป็นการหัดรู้สภาวธรรมในฝ่ายนามธรรม อันเป็นต้นทางให้เกิดสติในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานด้วยการดูจิตต่อไป 6.7.5 การบริกรรมพุทโธ หากบริกรรมแล้วเกิดเคลิบเคลิ้มขาดสติก็ใช้ไม่ได้ หากบริกรรมจนจิตแนบเนียนอยู่กับคำบริกรรม ก็เป็นการทำสมถกรรมฐาน หากบริกรรม แล้วเห็นกายยืนเดินนั่งนอนอยู่ โดยมีจิตเป็นผู้ดูอยู่ต่างหาก ก็เป็นการเจริญวิปัสสนากรรมฐานด้วยการรู้กาย และหากบริกรรมแล้วจิตหลงไปคิดก็รู้ หลงไปเพ่งก็รู้ เป็นสุขก็รู้ เป็นทุกข์ก็รู้ เฉยๆก็รู้ เกิดกุศลก็รู้ และเกิดอกุศลก็รู้ เหล่านี้เป็นการหัดรู้สภาวธรรมในฝ่ายนามธรรม อันเป็นต้นทางให้เกิดสติในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานด้วยการดูจิตต่อไป แม้อารมณ์กรรมฐานอื่น ก็เทียบเคียงคุณภาพของการรู้และผลที่เกิดขึ้นได้ เช่นเดียวกับอารมณ์ที่กล่าวมาเป็นตัวอย่างนี้นั่นเอง 6.8 ในข้อ 6.2 ได้กล่าวถึงสภาวะที่ไม่ใช่รู้ไปแล้ว ในข้อนี้จะได้กล่าวถึงองค์ธรรมของจิตที่เป็นจิตรู้ อันเป็นเครื่องช่วยตรวจสอบได้อีกชั้นหนึ่งว่าการรู้ในขณะนี้ถูกต้องแล้วหรือไม่ องค์ธรรมดังกล่าว เช่น 6.8.1 จิตรู้ได้แก่จิตที่เป็นมหากุศลจิต ชนิดที่ประกอบด้วยปัญญา หรือญาณสัมปยุต และเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องชักชวนหรือหาทางทำให้เกิดขึ้น คืออสังขาริก ดังนั้น 6.8.1.1 ขณะใดจิตมีอกุศล ขณะนั้นยังไม่มีจิตรู้ 6.8.1.2 ขณะใดจิตมุ่งใช้กำลังมากกว่าปัญญา เช่น ออกแรงดิ้นรนหาทางจะละทุกข์หรืออกุศล หรือดิ้นรนรักษาสุขหรือกุศล ขณะนั้นยังไม่มีจิตรู้ 6.8.1.3 ขณะใดมีความพยายามอย่างหนึ่งอย่างใดที่จะทำให้จิตรู้เกิดขึ้น ขณะนั้นพลาดจากรู้เสียแล้ว เพราะจิตรู้นั้น ยิ่งอยาก ยิ่งไม่ได้ ยิ่งแสวงหา ยิ่งไม่เจอ 6.8.2 จิตรู้เป็นเพียงจิตที่มนสิการ คือกระทำอารมณ์ไว้ในใจ หรือทำใจให้รู้อารมณ์เท่านั้น ไม่ใช่เผลอคิด ตั้งท่า กำหนด เพ่ง สภาวะของมนสิการนั้นเป็นการรู้ที่ไร้น้ำหนัก บางเฉียบและเงียบกริบ ไม่มีความจงใจหรือเจตนาจะรู้ด้วยอำนาจของตัณหาและทิฏฐิใดๆทั้งสิ้น 6.8.3 จิตรู้ต้องประกอบด้วยโสภณสาธารณเจตสิก หรือสภาวธรรมที่เกิดร่วมกับจิตที่ดีงาม องค์ธรรมที่นำมาสังเกตจิตได้ง่ายได้แก่ 6.8.3.1 อโลภะ คือจิตในขณะนั้นไม่มีความอยาก ความโลภ หรือความกระหาย แม้แต่ในการแสวงหาธรรม ถ้าขณะใดจิตเกิดความอยากปฏิบัติ จงใจปฏิบัติ หรือพอใจในความสุขและกุศล ขณะนั้นมีโลภะ จิตดวงนั้นไม่ใช่จิตรู้ที่ถูกต้อง 6.8.3.2 อโทสะ คือจิตในขณะนั้น ไม่มีความขุ่นข้องขัดเคืองในอารมณ์ใดๆถ้าขณะใด จิตเกลียดทุกข์หรืออกุศล เช่น เกลียดความฟุ้งซ่านของจิต แล้วพยายามละทุกข์หรืออกุศลนั้น ขณะนั้นมีโทสะ จิตดวงนั้นไม่ใช่จิตรู้ที่ถูกต้อง 6.8.3.3 ความเป็นกลางในอารมณ์หรือตัตระมัชฌตตา คือจิตปราศจากความยินดียินร้าย ไม่มีอคติต่ออารมณ์ คือไม่พยายามรักษาอารมณ์บางอย่างหรือพยายามละอารมณ์บางอย่าง ถ้าขณะใดจิตหลงยินดียินร้ายหรือกวัดแกว่งไปตามความยินดียินร้ายต่ออารมณ์ ขณะนั้น จิตไม่เป็นกลาง จิตดวงนั้นไม่ใช่จิตรู้ที่ถูกต้อง 6.8.3.4 ความสงบระงับ หรือปัสสัทธิ คือเมื่อจิตรู้อารมณ์ใด ก็รู้ด้วยความสงบระงับ ไม่แส่สายดิ้นรนไปตามอารมณ์นั้นๆแม้ตัวอารมณ์ที่เป็นความรู้สึกต่างๆเมื่อถูกรู้แล้วก็สงบระงับ เพราะไม่ถูกเติมเชื้อให้ฟุ้งซ่านหรือดิ้นรนมากขึ้น หากจิตรู้อารมณ์แล้วเกิดความแส่สายต่างๆจิตดวงนั้นไม่ใช่จิตรู้ที่ถูกต้อง 6.8.3.5 ความเบา หรือละหุตา คือจิตรู้จะเบาสบาย ไม่มีน้ำหนักใดๆเกิดขึ้นเพราะการรู้อารมณ์แม้แต่น้อย ขณะใดปฏิบัติแล้วเกิดความหนัก หรือมีน้ำหนักขึ้นในใจแม้แต่เพียงเล็กน้อย ทั้งนี้ รวมถึงน้ำหนักที่ติดลบคือความรู้สึกเบาหวิวผิดธรรมชาติทั้งหลายด้วย แสดงว่าพลาดจากรู้เสียแล้ว จิตดวงนั้นไม่ใช่จิตรู้ที่ถูกต้อง 6.8.3.6 ความอ่อนโยนนุ่มนวล หรือมุตุตา คือจิตรู้ จะเป็นจิตที่อ่อนโยนนุ่มนวล ไม่แข็งไม่กระด้าง ถ้าปฏิบัติแล้วเกิดความรู้สึกแข็งกระด้าง แสดงว่าพลาดจากรู้เสียแล้ว จิตดวงนั้นไม่ใช่จิตรู้ที่ถูกต้อง 6.8.3.7 ความควรแก่การงาน หรือกัมมัญญตา คือจิตรู้เป็นจิตที่พร้อมสำหรับการเจริญวิปัสสนา ไม่ถูกเจือปนครอบงำด้วยนิวรณ์ใดๆ แต่ถ้านิวรณ์เกิดขึ้นก็สามารถรู้ชัดและเอานิวรณ์นั่นแหละมาเป็นทุกขสัจจะที่ถูกรู้ คือมีนิวรณ์รู้นิวรณ์ แต่นิวรณ์ไม่ครอบงำจิต แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่หากจิตถูกครอบงำด้วยนิวรณ์ จิตดวงนั้นไม่ใช่จิตรู้ที่ถูกต้อง 6.8.3.8 ความคล่องแคล่ว หรือปาคุญญตา คือจิตรู้ จะมีสติปราดเปรียวคล่องแคล่ว ขณะใดรู้สึกเฉื่อยเหนื่อยซึมเศร้าเกียจคร้าน แสดงว่าพลาดจากรู้เสียแล้ว จิตดวงนั้นไม่ใช่จิตรู้ที่ถูกต้อง 6.8.3.9 ความซื่อตรง หรืออุชุกตา คือจิตจะทำหน้าที่รู้อารมณ์อย่างซื่อๆตรงๆไม่ทำหน้าที่เกินกว่าการรู้อารมณ์ หากจิตไม่ทำหน้าที่รู้ไปอย่างซื่อๆตรงๆแต่พยายามเสพ หรือแทรกแซงอารมณ์ด้วยอำนาจของกิเลส จิตดวงนั้นไม่ใช่จิตรู้ที่ถูกต้อง 6.8.4 จิตรู้ เป็นจิตที่ประกอบด้วยสัมปชัญญะ ปัญญา ปัญญินทรีย์ อโมหะ คือสามารถเจริญวิปัสสนาอยู่โดยรู้ชัดว่า จะทำอะไร คือจะเจริญสติ เพื่ออะไร คือเพื่อความเข้าใจสภาวธรรมตามความเป็นจริง จะทำอย่างไร คือ จะตามรู้ปัจจุบันอารมณ์ตามความเป็นจริง และ จะเจริญสติอยู่ด้วยความรู้สึกตัว ไม่หลงไม่เผลอตามอารมณ์ใดๆไปด้วยอำนาจของโมหะ รวมทั้ง ต้องมีปัญญารู้และเข้าใจลักษณะของสภาวธรรมที่กำลังปรากฏเป็นอารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐานนั้นด้วย ว่ามีลักษณะไม่เที่ยง เป็นทุกข์หรือเป็นอนัตตาอย่างใดอย่างหนึ่ง หากจิตมีสติรู้สภาวธรรมเฉยๆ โดยขาดปัญญาที่จะเข้าใจลักษณะของสภาวธรรมนั้น ก็ยังไม่ใช่จิตรู้ที่จะเจริญวิปัสสนาได้อย่างแท้จริง